เด่นชัด ฉับไว ไขความจริงกับทุกทิศทั่วไทย
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เลยให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพมาเป็นเรื่องใหญ่ โดยในนโยบายที่เราชูโรงว่าเรื่องของสุขภาพความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง เราก็ได้มีการประสานงานกับทางอสมซึ่งจะเป็นผู้รู้ข้อมูลชาวบ้านได้ดีที่สุดในเรื่องของการเจ็บป่วยพยายามผลักดัน และตอนนี้เราก็ได้ขอความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลมทสโดยเฉพาะหมอเฉพาะด้านเข้ามาช่วยเหลือผู้ป่วยที่อยู่ตามชุมชนไม่สะดวกที่จะไปโรงพยาบาลเอง เราก็เลยขอความอนุเคราะห์จากมทสนำหมอเฉพาะด้าน เข้ามาตรวจถึงที่ ตอนนี้เราจะเอาเกี่ยวกับโรคตา โดยเฉพาะหลายท่านเนี่ยเมื่อไปหาหมอแล้วเนี่ยมักจะเจอเมื่ออาการหนักแล้ว ตอนนี้เราคัดกรองในเขตเทศบาลเราประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบท่านโดยละเอียด แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือถ้าหากพบเห็นผู้ป่วยจะต้องส่งต่อก็จะทำ refer ให้เลย โดยโรงพยาบาลปักธงชัยจะเป็นผู้ประสานงานให้ในการส่งตัวในปีหน้า ซึ่งทางเราได้ขอความอนุเคราะห์มูลที่บารมีของหลวงพ่อกันหาที่จะมาตรวจในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกกับมะเร็งเต้านม ซึ่งตอนนี้ก็รอคำยืนยันจากมูลนิธิที่จะมาช่วยคัดกรองเช่นเดียวกัน มันก็จะสะดวกรวดเร็วกับผู้ที่ มีความเสี่ยง เพราะว่าเราเองก็ไปพบเห็นแล้วก็ทำให้รู้สึกว่า ขาดการดูแล ปัจจุบันเรามีสมาชิกที่เข้ามาร่วมชมรมผู้สูงอายุเนี่ยประมาณเกือบสี่ร้อยท่าน ส่วนใหญ่อายุ แปดสิบ อัพ ก็เลยทำให้ เราเห็นว่าตรงนี้เนี่ย มันละเลยไม่ได้ เราก็จะพัฒนาตรงนี้ให้เขา มีความเป็นอยู่ว่า ไม่โดดเดี่ยว เราได้รับความร่วมมือจากอสมเป็นอย่างดี ในพื้นที่อสมเรา ก็จะมีการตรวจเยี่ยมไปร่วมกับเราด้วยกัน ในเรื่องของกิจกรรมที่เราจะเอาเข้ามาช่วยอีกอันหนึ่งก็คือของเด็กและเยาวชน เราก็พยายามส่งเสริมในเรื่องของกีฬา แล้วก็ช่วงปิดเทอมเนี่ยเราก็จะทำเป็นในเรื่องของ Kids Summer Camp หรือ Academy ที่ให้เด็กที่มีความถนัด อยากจะร้องเพลง อยากจะได้ศิลปะ อยากจะได้รับวิชาการ ตอนนี้เราก็ได้ประสานงานขอเรื่องของจิตอาสา ก็ได้รับความร่วมมือจากบุคหลายๆท่าน หลายๆหน่วยงานที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อน เรื่องถนนหนทางเนี่ยการใช้งานมันยังไปได้ แล้วก็การขับเคลื่อนในเรื่องของสาธารณูปโภคเนี่ยอันนี้เราไม่ได้ทิ้ง แล้วก็ในเรื่องของงบประมาณด้วย คือจริงๆถามว่าตรงนี้ผมไม่ได้คัดลอกใคร เพราะผมคิดมาจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราทำในเรื่องของจิตอาสามาก่อน เราไปช่วยเหลือชาวบ้านมาในเรื่องของที่เราเข้าไปพบเห็น สิ่งต่างๆตรงนี้เนี่ยมันขาดการดูแลจริงๆ เพราะผมก็เลยให้แนวทางกับทีมงานว่าเรื่องถนนหนทางมันเป็นเรื่องรอง แต่เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่ การที่เราจะไปขับเคลื่อนเรื่องอื่นมันก็จะไปลำบาก ส่วนเรื่องถนนหนทางไม่ใช่ว่าเราละเลย เพียงแต่ว่าเราก็จะดูว่าสิ่งไหนที่มีความเดือดร้อนมากก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมก็สแตนบายตลอดครับ